สวัสดีเพื่อนๆ iAMCAR Channel ครับ คลิปนี้เราเดินทางไปไกลถึงประเทศญี่ปุ่นนะครับ โดยการเชิญจาก TOYOTA Motor ประเทศไทย เพื่อร่วมงาน Japan Mobility Show 2023 หรือว่าชื่อเดิมก็คือโตเกียวมอเตอร์โชว์นั่นเอง สำหรับการจัดแสดงของบูธ TOYOTA นะครับ เขามากับแนวคิดร่วมพลิกโฉมอนาคตแห่งยานยนต์ Find Your Future นะครับ ไล่มาจากด้านข้างของตัวเวทีหลักนะครับ ก็จะมี 3 ไฮไลท์เนี่ยจอดเรียงกันอยู่ เริ่มต้นจาก Land Cruiser SE ครับ รถอเนกประสงค์ SUV แต่ว่าเป็นพลังไฟฟ้านะครับ 100% โครงสร้างตัวถังก็เป็นแบบ monocoque นะครับ แล้วก็มีการการันตีว่าในการพัฒนาเนี่ย ตัว Land Cruiser SE เนี่ยจะมีการควบคุมที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็สามารถรับมือกับสภาพถนนที่ขรุขระหรือว่าแนวออฟโรดได้มั่นใจมากขึ้นครับ ติดกันนะครับก็คือรถกระบะ concept car ขนาดกลาง generation ใหม่นะครับเขาชื่อว่า EPU ก็จะมีความคล้ายกับ Land Cruiser SE เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวถังแบบ monocoque นะครับ ขุมพลังแบบ BEV นะครับไฟฟ้า 100% แต่ว่าดีไซน์เนี่ยก็จะมีความล้ำๆนะครับบนตัวถังแบบ double cab 4 ประตูนะครับ จุดเด่นก็คือพื้นที่ท้ายกระบะนะครับที่เขาว่าสามารถรองรับไลฟ์สไตล์หรือว่าการใช้งานที่หลากหลายได้มากขึ้น ต่อมาครับตรงนี้คือ Neo Steer Neo Steer เป็น concept cockpit ครับที่มากับเทคโนโลยีที่จะช่วยให้สามารถขับหรือว่าขี่ได้โดยไม่ต้องใช้คันเร่งหรือเบรกจริงๆอีกต่อไป เพราะว่าการควบคุมคันเร่งแล้วก็เบรกนะครับจะอยู่บนพวงมาลัยทั้งหมดในจอทีวีสวยๆนะคือเป็นโปรแกรมจำลองนะครับที่เขาหยิบเอาตัว Gran Turismo 7 นะครับมาให้ลองสัมผัสประสบการณ์การขับขี่ที่แบบไม่ต้องใช้คันเร่งหรือว่าเบรกจริงๆ ก็เรียกว่า ล้ำมากครับในจุดนี้ ข้ามมาที่เวทีหลัก ตรงนี้ต้องบอกว่าสะดุดตามากๆนะครับกับ concept model TOYOTA Kayoi Bako สู่อนาคตแห่งการขับเคลื่อนอันแสนอิสระด้วยมิติใหม่แห่งการขับเคลื่อนที่สามารถทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ตามต้องการ โดย TOYOTA Kayoi Bako นะครับเขาเป็นรถยนต์ไฟฟ้า BEV ที่เป็นลักษณะแบบทรงกล่องขนาดกระทัดรัดนะครับ มีจุดเด่นก็คือการออกแบบทั้งภายนอกและก็ภายในเนี่ยเป็นการออกแบบเพื่อไม่ให้เสียพื้นที่ไปโดยเปล่าประโยชน์ แล้วก็สามารถปรับรูปแบบการจัดวางได้หลากหลายนะครับ ได้กว้างขวางเพื่อตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งาน เช่นในเรื่องของธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นการขนส่งนะครับ การทำเป็นร้านค้าเคลื่อนที่ หรือว่าเพื่อใช้เป็นรถโดยสารนะครับ กลางเวทีหลักนะครับก็คือ 2 ตัวแรงพลังไฟฟ้า BEV นะครับ มีมาโชว์ 2 รุ่นนะครับ ก็คือ FT3E หรือว่า FT3E นะครับ เป็น concept car พลังไฟฟ้า BEV Generation ล่าสุดเป็นแนวแนว crossover นะครับ เขานำเสนอประสบการณ์ขับขี่ใหม่ๆ แล้วก็เทคโนโลยีล้ำๆ เช่นจอดิจิตอลนะครับ ที่สามารถบอกข้อมูลต่างๆ ได้ครบครันมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นระดับแบตเตอรี่ อุณหภูมิภายในห้องโดยสาร หรือว่าแม้กระทั่งคุณภาพอากาศภายในรถนั่นเอง อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่หลายคนให้ความสนใจมากๆก็คือ FTSE FTSE เป็นสปอร์ตพลังไฟฟ้า BEV ที่มีสมรรถนะสูงนะครับ เพื่อตอบโจทย์ในยุคของความเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับ ด้วยการใช้แนวคิดของ TOYOTA Gazoo Racing เข้ามามีส่วนในการสร้างสรรค์นะครับ ด้วยคอนเซปต์ที่เรียกว่าสร้างสรรค์ยนตกรรมที่ดียิ่งกว่าผ่านกีฬามอเตอร์สปอร์ตซึ่งตอนนี้ณปัจจุบันนะครับยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเรื่องสมรรถนะใดทั้งสิ้น แต่ว่าเอาจริงแค่งานดีไซน์ที่เห็นนะครับ ก็น่าจะทำให้ หลายๆคนเนี่ยใจจดใจจ่อรอผลงานที่จะเป็น production car แน่นอน แล้วก็นี่ครับ ความน่าสนใจที่ทั่วโลกแล้วก็ชาวไทยเนี่ยรอคอยก็คงจะหนีไม่พ้น TOYOTA IMV Zero ครับ TOYOTA IMV Zero เป็นรถกระบะอเนกประสงค์ในโครงการ IMV นะครับที่มีการออกแบบมาเพื่อให้สามารถนำไปต่อยอดดัดแปลงเพื่อ ตอบโจทย์ในเรื่องของธุรกิจที่ต้องการได้นะครับ ตัวอย่างก็เช่นในบูธที่นำมาจัดแสดงเนี่ยก็จะมีการดัดแปลงให้เห็นทั้งการเป็นแคปซูลบาร์ที่ทำกิจกรรมสนุกๆนะครับ หรือว่าเป็นร้านกาแฟเคลื่อนที่ขนาดเล็กนั่นเองนะครับ ส่วนชาวไทยที่กำลังรอคอยการมาของตัว IMV Zero เนี่ยบอกเลยว่ามีข่าวดีเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ แล้วทั้งหมดนั้นนะครับก็คือไฮไลท์จากบูธ TOYOTA ในงาน Japan Mobility Show 2023 ประเทศญี่ปุ่น ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง iAMCAR Channel ด้วยนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ